ปากท้องต้องรู้เป็นน้ำพริกเนาะทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว เมื่อสักครู่เราก็จะเห็นบรรยากาศนะคะ ที่นำไปแจกให้กับพี่น้องประสบภัยอุทกภัย ส่วนใครนะคะที่อยากลองรับประทานเราจัดโปรโมชั่นพิเศษค่ะ จ่ายเพียงแค่ 990 คุณได้อะไรบ้าง แน่นอนได้น้ำพริก 3 รสชาติค่ะ มีรสปลาช่อนต้มยำปลาช่อนไข่เค็มปลาสลิดต้มยำค่ะ ยืนยันจากหลายปากที่รีวิวแล้วนะคะ บอกว่ากินเพลินมาก กินกับอะไรก็อร่อยนะคะ เขาคัดสรรคุณภาพปลาช่อนต้นตำรับจากวิเศษชัยชาญซึ่งเป็นบ้านเกิดพี่เอ ไชยา เนื้อแน่นรสชาติหวานมันไม่มีกลิ่นดินไม่มีกลิ่นคาวนะกินได้ทุกเมนูราดข้าวเฉยๆก็อร่อยค่ะ ผ่านกรรมวิธีปรุงแบบพิถีพิถันใส่ใจสุขภาพด้วยกรรมวิธีไร้น้ำมัน 2 ขั้นตอน ก็คือสลัดแล้วก็อบจนกรอบนอกฉ่ำใน แกะเนื้อปลาเน้นๆแบบไร้ก้างก็คือกินได้เลยไม่ต้องระวังก้างแทงปากคลุกเคล้ากับเครื่องสมุนไพรผ่านการคั่วอบกับเนื้อปลาจนได้เป็นน้ำพริกรสเด็ดจัดจ้านไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้พิเศษจริงๆนะคะ พิเศษกับโปรคุยข่าวเช้าอยู่แล้วทุกท่านพอจะทราบอยู่แล้วว่าเราจัดโปรกัน 990 นะ ได้ไป 4 กระปุก กระปุกละ 250 กรัม ปกติขายกระปุกหนึ่งก็ 299 บาทแล้วอะค่ะ สิ่งที่จะได้ไปในเซ็ต 4 กระปุกก็จะมีปลาช่อนต้มยำ 1 กระปุก ปลาช่อนไข่เค็ม 1 กระปุก ปลาสลิดต้นตำรับ 2 กระปุก ต้นตำรับนี่อร่อยมาก คือเด็กก็ทานได้นะคะ ส่วนใครชอบแซ่บๆก็ต้มยำ ใครชอบแบบกลมกล่อม ไข่เค็ม ต้องลองค่ะ พูดไปไม่เห็นภาพนึกรสชาติไม่ออก ต้องลองซื้อไป ปกติ 1,196 วันนี้จ่ายเพียงแค่ 990 บาทเท่านั้น ตกกระปุกหนึ่งไม่ถึง 250 บาทค่ะ สั่งสินค้า 1214 ทุกออเดอร์ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน เก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะ
ครับ